สวัสดีนะคะ วันนี้แม่มดนะคะ จะมาสาธิตการซักผ้าโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้ามือเมดนะคะ สูตร เข้มข้นชนิดน้ำนะคะ 1 แกลลอนนี้จะมีปริมาณเท่ากับ 5 ลิตรนะคะ 5,000 ml นะคะ ดูจากตรงนี้ค่ะ ส่วนแม่ๆคนไหนนะคะที่สั่งไม่เป็นนะคะในตอตอหรือไม่สะดวกสั่ง หรือไม่ได้เล่นตอตอนะคะ ให้แม่มดสั่งได้ค่ะ โดยโอนพร้อมเพย์มาได้เลยนะคะ 0899079705 นะคะ แล้วก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจนนะคะ ที่จะให้ส่งผลิตภัณฑ์ไปให้นะคะ ซึ่ง 165 บาทค่ะ 1 แกลลอน 5 ลิตรนะคะ ทักมาทาง inbox หรือข้อความหรือช่องทางไหนที่เป็นเพื่อนกับแม่มดได้นะคะ หรือจะเพิ่มเพื่อนใน TikTok หรือตอตอนะคะ ช่องตีชดามดนะคะ วิธีการซักนะคะ อันนี้คือเราแช่ไว้นะคะ คือแม่มดไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่า อย่างเดียวเลยคือแช่นี่คือแบบใส่น้ำยาหนึ่งฝาแล้วก็แช่ไว้ข้ามคืนข้ามวัน
มันหลุดออกเองเลย
สะอาดไหมคะทุกคนดูได้ ที่เอากัดเล่นเปื้อนๆนะคะ ไม่มีเลยค่ะ แต่ตรงนี้ไม่มีเลย แต่วันนี้นะคะ ดูชุดของน้องออกัสเปื้อนไหมคะทุกคน ชัดเจนนะคะ นี่คือผลงานของออกัสทุกวันแบบนี้เลยค่ะทุกคน คอเสื้อทุกอย่างเลยค่ะ วิธีการซักของผ้าของแม่มดนะคะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้ฟัง ดูนะคะ ดูเสื้อให้ดูก่อน ดูก่อนซัก มันเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของใครนี่ออกัสอัดคลิปให้นะ ถือวิดีโอถือกล้องให้นะคะ
แต่รองเท้าจะแปลกๆหน่อยนะ
นี่ดูดูนี่ดูซูมมาที่ออกัสซูมมาที่เสื้อ ไม่ต้องหมายถึงว่าเอามาใกล้ๆอันนี้แม่ใกล้ให้ ดูที่ตรงเปื้อนนะ ทุกคนจะเห็นว่าทั้งนอกและในเลยค่ะ นี่ค่ะ คนจะเห็นว่าเปื้อนมาก ไม่ใช่ว่าเปื้อนแต่ข้างหน้านะคะ คือทุกส่วน นี่นี่เดี๋ยวนะถือให้ดู เปื้อนไหมคะ
เปื้อนมากเลย
ดูข้างหลังด้วย ดูข้างหลังด้วยโปรดดูข้างหลัง ทุกวันทุกสัปดาห์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามก็จะเปื้อนน้อยหน่อยเพราะว่า
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในแต่ก็เปื้อนคือคราบเหงื่อคราบไคลทุกอย่าง เนี่ยค่ะ แล้วแม่มดซักก็อย่างที่เห็นนะคะ เมื่อวานเสื้อก็เปื้อนเหมือนกัน ตัวนี้เปื้อนมากแต่แม่มดทำให้เป็นแบบนี้ได้ค่ะ แล้วดูเสื้อกล้าม ก่อนซักหลังซักนี่แค่แช่นะคะ ยังไม่ทำอะไรเลย สีคือต่างกันมากเห็นไหมคะ
เดี๋ยวจะมาลองดูอันนี้กัน
วิธีการ เทคนิคการซักผ้าของแม่มดนะคะ ก็คือแม่ อันนี้ความคิดส่วนตัวเนาะ เพราะลูกไปโรงเรียนนะ แล้วจะมีฝุ่นมีขี้ดินน่ะ แม่มดจะซักน้ำเปล่าก่อน โดยการที่เอาผ้าจากกระมังเนี่ยค่ะ สะอาดเนี่ย แม่มดก็จะซักน้ำเปล่าก่อน ซักน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ คือมันก็จะมีขี้ดิน แบบออกมาบ้าง แต่คือเราไม่ต้องการให้ออกหมดหรอก แต่เพียงแค่ว่าขยำน้ำแบบดำๆออกบ้างเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ เห็นไหมว่าน้ำมันก็จะดำๆหน่อย แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวเทไปเนี่ยค่ะ รดน้ำต้นไม้ เป็นใกล้แหล่ง แล้วก็เอาน้ำใส่ใหม่ โดยการ ใช้ผลิตภัณฑ์ เมอร์เมดนะคะ นี่ค่ะ ดูนะ ดูนะ
เปื้อนๆอย่างนี้เลยนะครับ
อุ้ยกระเด็น ไม่เป็นไรลูก นี่แล้วทุกคนจะเห็นว่า มันเป็นแบบไหน มีคนถามว่าขาวจริงไหมแม่มดซักเป็นไง
ยืนยันการันตีได้เลย
ออกัส ยืนยันไหมว่าแม่ซักเสื้อผ้าสะอาดมาก
สะอาดมากเลย
ถูกไหม
ผลิตภัณฑ์ก็ดี
อันนี้คือ ยังไม่ได้ทำอะไรเริ่มแบบ หยดไปหน่อยหนึ่งแล้วแค่ฝาเดียวนี่ค่ะ ถ้าผ้าน้อย
สีฟ้าสวยมาก
แล้วแต่ปริมาณผ้าเนาะเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ แม่มดปิดน้ำอ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน คือจะไม่ต้องโดนตัวก็ได้หรือจะละอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เนี่ยหนึ่งฝา ใส่ไปเลย หนึ่งฝานะอ่ะ กันไม่ให้เห็นเลยเดี๋ยวใส่ให้ดูใหม่ เมื่อกี้ใส่ไม่เห็นนะ วันนี้กันเปื้อนเยอะก็จะแล้วแต่เลยเพราะแกลลอนหนึ่ง หนูให้ดูตรงนี้ลูก อ่ะ เห็นไหมหนึ่งฝาเทไปเลย
ได้เยอะมาก
เทไปเลยนี่อ่ะหนูอัดดิลูก ใกล้ไปลูก ยกหน่อยเมื่อยไง
ไม่ได้มี
แล้วกันเมื่อยอ่ะคนอ้วนเมื่อยง่ายอย่างนี้แหละ เนี่ยหนึ่งแกลลอนอันนี้คือใช้จริงนะเนี่ยเริ่มจะหมดแล้วใครเห็นเงาเงาไหมเหลือแค่นี้แล้วอ่ะเอากัดนั่นมาสิลูกส่องกล้องเอากล้องมา เห็นไหม
มาเม
เหลือแค่นี้แล้วอ่ะเหลือแค่นี้แล้ว
ด
แค่นี้แล้วน้ำจะเป็นสี ฟ้าเหมือนบลูเบอร์รี่นะคะ
ฟ้า
เขาจะมีตรงนี้ให้ด้วยนะปิดจุก มดปิดก่อนกัน เนี่ย
กัน
ส่วนมากแม่มดอ่ะด้วยความขี้เกียจเนาะหรือว่ามีงานอย่างอื่นอ่ะขี้เกียจมาเสียเวลาการซักหรือการ ขัด แม่มดไม่มีแปรงซักผ้านะแม่มดไม่ได้ใช้แปรงเลยนะ แม่มดใช้แบบนี่แหละ ถ้ามันดีจริงขยี้มันก็ต้องออก แต่แม่มดขยี้แป๊บหนึ่งเขาก็บางทีไม่ได้ขยี้เลยนะ แช่ไว้เนี่ยเริ่มออกแล้วเห็นไหมคะทุกคน นี่แค่เราใส่ แต่บางคนน่ะ ถ้าเสื้อผ้าลูกผู้หญิงอ่ะก็จะไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่เงี้ยเขาก็ ใส่ น้ำยาตัวเนี้ยค่ะเมอร์เมดตัวเนี้ยค่ะ ไปนี่ที่เครื่องซักผ้าใช้แทนการผลิตภัณฑ์ซักผ้าอื่นๆได้เลยค่ะแต่อันนี้คือเราซักผ้าขาวเราไม่อยากไปซักปนมีครั้งหนึ่งเสื้อตัวเนี้ยค่ะ ของแม่มดคือสีขาว แต่ว่าไปซักกับกางเกงพ่อโอ๊ตซึ่งเป็น ที่มันตกสีมันก็เลยเปลี่ยนแปลงแบบนี้เลยค่ะเสื้อนักเรียนออกัสก็เกือบกลายร่างเหมือนกันค่ะดีนะ ตกไม่มากเท่าไหร่ เห็นไหมคะทุกคนเริ่มจางแล้ว แต่เราแช่เนี่ยจริงๆอ่ะคือกะละมังนี้เอาน้องออกัสซูมมากะละมังนี้ คือไม่ได้กดซูมอะไรหมายถึงว่า มาดูกะละมังนี้กะละมังเนี้ยแม่มดก็ไม่ได้ทำอะไรนั้นแม่มดแค่แช่แล้วก็ข้ามคืนไปเลยเนี่ยทำแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยแล้วก็แช่ข้ามคืนแต่ถ้าไม่แช่ข้ามคืนก็มาขยี้อย่างเงี้ย แต่บางทีไม่มีเวลาก็ใส่เครื่องซักผ้าแล้วปั่นเลยแต่ต้องเฉพาะเสื้อขาวนะถ้าไปซักกับเสื้อสีมันบางตัวมันสีตกเราไม่รู้แล้วก็ จะอันตรายกับเสื้อนักเรียน มีแต่คนถามว่าซักไปแล้วไอ้หมึกที่เขาเรียกอะไรนะ ป้ายชื่อ หรือเขาเรียกอะไรไหมที่ปักเนี่ยค่ะมันจะซีดไหมถามว่าซีดไหม
ไม่
ไม่ซีดสีสดกว่าเดิมถูกไหม เนี่ยเห็นไหม อันนี้ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมเขาแค่ถูๆเนี้ยออกแล้วเนี่ย อันนี้เดี๋ยวนั่นให้ใหม่ บางคนบอกว่าแค่ป้าย จริง อันนี้ก็ได้ไม่ได้มีเนี่ยที่มันจะเป็นสีฟ้าเนี่ยนะ อันนี้ลองป้าย บางคนอันนี้ทำให้ดูหลายๆวิธีเนาะ บางคนเขาก็ทำอย่างเงี้ยไป นี่เลยจ้ะเห็นไหม เขาก็ทำแบบเนี้ย แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่ความถนัดของคนแล้วก็แต่ความสะดวกของคนนะ เนี่ยเขาก็ทำแบบนี้เลย แล้วดูที่ทุกคนมันออกไหม
ออกเยอะมาก
นี่แค่เห็นเนี้ยแม่มดยังไม่ได้ออกแรงเลยแค่ทำเนี้ยแบบเบาๆที่เนี้ย แค่นี้ออกแล้วค่ะ ของออกัสนะคือแช่ไว้เพราะด้วยความว่า ก็ขี้เกียจเนาะเพราะว่ามันเสียเวลาในการขยี้เงี้ยเราแช่ไว้เลยค่ะเนี่ยแม่มดไม่ได้ขยี้เลย
อันนี้สีชมพู
อันนี้คือ
อันนี้สี
แช่ไปเลย
ขาว
อันนี้ออกจะสีแดงๆหน่อยเพราะว่าเกิดการ ซักกับผ้า
เสื้อ
เสื้อผ้าสีซึ่งแยกแล้วแหละ ตอนนั้นอ่ะ ตอนเนี้ย น่าจะลืมเอาออก
ขอจบการรีวิว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs>
<laughs> ให้เขาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนี่ยแค่ขยี้เนี่ย ลองดู ออกไหมทุกคนอ่ะ
ขยี้ไป
เนี่ยแค่ขยี้อย่างเดียวเลย
ขยี้ไปแล้วก็ทิ้งไว้5 นาที
ไม่ต้องทิ้ง5 นาทีจะทิ้งกี่นาทีก็ได้ คือถ้าสมมติว่าเราขี้ยี้แค่เนี้ยเราซักเลยก็ได้ แต่ตอนนี้แม่มดอะอยากให้มันแบบว่า สีมันออกมากกว่าเนี้ยเขาเรียกว่าสีขี้โคลนอะ
ว้าว
เพราะว่าเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเริ่มจาง นี่เห็นไหม ออกมากเลยเนี่ยเห็นปะ อันนี้นะจากดำๆเห็นดำๆไหมเนี่ยอ่ะลอง กัดถือกล้องนี้นิ่งๆ
มันก็ดำอยู่อ่ะ
เห็นไหม ก็ดำยังไม่ได้ซักนี่อันนี้นะเห็นไหมก่อนซักเห็นไหมก่อนขยี้ เห็นไหม อ่ะ ให้มาดูยัง ไม่ต้องแพนกล้องไม่เป็นไรลูกแป๊บเดียว นี่อันนี้ก่อนขยี้นะให้ใส่น้ำยาไปยังไม่ได้แช่อะไรเพิ่งแช่ ดู ออกไหมนี่แป๊บเดียว นี่คือป้ายให้ดูไงอยากให้แม่ๆเห็นกันว่ามันออกจริงๆ แค่ขยี้นี่คือไม่ได้ใช้แปรงนะ เห็นไหมคะทุกคน ออกแล้วนี่ง่ายมาก ให้ทุกเดี๋ยวคุณบอกว่าหลอกเปล่านี่ ดีไหมกัดถือกล้องนิ่งๆหนูก็ถือสูงๆได้เดี๋ยวแม่นั่นไปเองแต่ให้มันเห็นค่ะ
เราซูมมาแล้ว
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมออกไหม
ออก
ออกนะเห็นไหมทุกคน จุ่มน้ำให้เห็น ความเปลี่ยนแปลง
ปวดหัว
การเริ่มเมื่อยแล้วทุกคน
มึนหัวมากเลย
มึนหัวหิวข้าววะ ใช่ไหม กินไปแล้วแต่ก็ต้องกินอีกรอบเพราะออกัสกินเยอะมาก แล้วก็ใส่เสื้อผ้าดูดิสะอาดมากกัส เราดูคอเสื้อ คอเสื้อที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะ ดูนี่ จั๊วไหมเขาเรียกจั๊วไหมโจ๊ะไหม จั๊วหรือโจ๊ะ เนี่ยดูดิ โจ๊ะไหม
เจาะมากเลย
จุ่มน้ำให้เห็นอ่ะ ทุกคนดูนี่ยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลย อันนี้ก็คือ อ้าว อ้วกเหรอ เนี่ยออกหมดแล้วเนี่ย แค่ซักที่แค่นี้ก็สีเปลี่ยนแล้วเห็นปะ ทุกคนสีเปลี่ยนแล้ว แค่นี้ต่อไปนี้เราก็ให้ น้ำยาทำงาน เราแค่แช่ไว้ หรือถ้าเรามีเวลาเราก็ซักให้เสร็จไปเลย แค่นั้นเอง ดูสี เปลี่ยนได้ทุกคน ขาวจั๊วะทุกอนู เห็นไหม ก็แช่อย่างนี้แหละ เหมือนอันนี้เลย จบการรีวิวแค่นี้นะคะ เพราะออกัสเมื่อยแล้วนะคะ มือกล้อง เดี๋ยวจะให้ดูว่าก่อนซักหลังซักเป็นไงนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะอ้วก
อ่ะ stop ให้